กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้งฝั่งลาวทั้งฝั่งไทยทั้งต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดยสบายด
โดยเนาะกลับมาพบมาพ้อเนาะกับบ่าวต้าและก็สาวเมย์ในมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางบ่าวต้าเองเนาะก็พาพ่อแม่พี่น้องอยู่ที่วัดเนาะตอนนี้ก็ได้กลับมาที่วัดพระทันใจเนาะ
ี แม่น วัดพระทันใจพี่น้อง
อืม มาที่วัดพระทันใจพี่น้องก็พากันมาถวายน้ำแน่มื้อนี้แล้วก็อ่าเงินพร้อมเนาะเล็กน้อยพี่น้องเอ้ย <laughs> แม่นแม่น
แม่นมีปัจจัยมาร่วมทางวัดเพิ่นเล็กน้อยเนาะกับเป็นน้ำแพ็ก
ก็หลังจาก อ่าจบงานแต่งเนาะแล้วก็อ่า
แม่นๆ จบงานแต่งก็พากันมาทำบุญเนาะพี่น้อง
โดย
โดยมื้อเช้านี้ก็ลงใส่บาตรนำบ้านเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันศีลแหน่ก็เลยถือโอกาสมากราบไหว้ที่พระธาตุเพิ่นเลยเนาะ
แม่น มื้อนี้ มื้อนี้นะวันศีลเพ็งเนาะถือว่ามัน
จั่งว่าเนาะ สามีก็
แม่นแม่นเพราะว่าถ้าว่าวันศีลดับนะเดือนมืดเนาะพี่น้องนี่วันศีลเพ็งพี่น้องเอ้ย
จำบ่ได้ปานใด โดย
ก็เลยอ่ามานำกันกับอ่าบ่าวคำเพิ่นเนาะก็รถบ่าวคำเพิ่นแล้วก็รถบ่าวแสนเพิ่นมื้อนี้ถือว่า
โดย มากับทีมงานเพิ่นมื้อนี้
แม่นมากันกับทีมงานถือว่าทางบ่าวแสนก็มาครบครอบครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าอบอุ่นดีขนาดว่ามื้อนี้มื้อนี้ก็บรรยากาศก็หนาวๆซะเนาะลมๆแน่พี่น้องเอ้ย
แม่นลมเด้อพี่น้องแบบเย็นๆอยู่เนาะมื้อนี้ก็
อืม แม่นแม่นแม่นก็โอเคเนาะจั่งใดก็จั่งเดียวอ่าบ่าวต้ากับสามีก็สิพากันอ่าย่อน้ำเนาะขึ้นไปถวายให้กับอ่าทางวัดเพิ่นเนาะทางอ่าอาญาเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยไปโอเคพี่น้อง
โดย โดย ไป
อ่าพู้นทางอ่าเขาบ่าวแสนเพิ่นก็ <laughs> อ่าถือว่า
ทางทีมงานเพิ่นก็ขึ้นไปก่อนแล้วเนาะ
แม่นแม่นบ่าวแสนเพิ่นก็มาอ่าแก้บะบ่มื้อนี้หรือจั่งใด
ทางสะเมเอง แม่น ยังบ่ได้ไปซื้อขันหมากเบงจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวไปถวายให้เพิ่นก่อนเนาะจึงสิไป
แม่นขึ้นไปถวายอ่าน้ำซะก่อน
ซื้อขันหมากเบง
อืมเอาสบายดีเด้อทางนั้นเด้อป้าสาวขิงคำพี่น้อง
<laughs> เว้าอานนท์น้อยเพิ่นก็มานำพี่น้อง
แม่นเพิ่นพาลูกเพิ่นมานำ
โดย
เดี๋ยวบ่าวต้าสิอ่าหิ้วเอาน้ำเนาะให้สาวเมย์เพิ่น
โดยเดี๋ยวสะเมเป็นมือกล้องท่าเนาะ
อ่าเป็นมือกล้องเนาะบัดนี้ฮะอืม
เนาะพี่น้อง น้ำดื่มหกแพ็คเนาะกับเงินอ่า
น้ำนี่หกแพ็คพี่น้องเอ้ยถือว่า อ่าหนักหน่วง
สองร้อยอีกร้อยหนึ่งเป็นเงินของสาวแหม่มเพิ่นเนาะ
อ่า อึบอ่าพู้นน่ะนุ่นน้อยเพิ่นก็ได้ดอกไม้ได้เนาะอืม
นักบ่ตะนักบุญเนาะ
หนักอยู่เนาะ
<laughs> นักบุญพี่น้อง
อึบ
อ่ะ
อืมอ่าอ่าให้เพิ่นอ่าอันนี้ก่อนเนาะ
โดยโดย
อ่ามื้อนี้อ่ามาทำบุญพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเป็นอ่าวันพระวันศีลเนาะ
แม่น
โอ้ทางนั้นก็เขาบ่เผยกับอ่าครอบครัวพี่น้องเอ้ย
ทางครอบครัวเพิ่นเนาะมาเป็นครอบครัวเลยมื้อนี้
ก็ อ่า บ่คำเนาะบ่คำบ่จิตยังออกไปซื้ออ่าขันบักเบงบ่
แม่นแม่น
อืมอ่านั่นแหละเนาะคืออ่าองค์องค์พระอ่าทันใจ แล้วก็มีอ่าว่าขออนุญาตนะมีห้อยอ่าพระบาทพร้อมเนาะเออมีห้อยมีห้อยตีนพระบาทพร้อมพี่น้องเอ้ย
แม่นฮอยพระบาท ถ้าใครที่เคยอันติดตามบ่าวต้ากับสามีตั้งแต่สามสี่เดือนหลังเนาะมากราบไหว้ก็พาไปเบิ่งอยู่ฮอยพระบาท
แม่นแม่นมีมี โอ้สาสีคำเพิ่นสิเฮ็ดต้นพร้อมบ่น่ะ อืมผู้ใดอยากเฮ็ดต้นเฮ็ดหยังก็นี่เนาะ โอ้ พี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้พี่น้องเอ้ยก็ ก็ประมาณนี้เนาะผู้ใดอยากลูบฆ้องเสี่ยงซี อิหยังก็ได้พี่น้องสามีบ่หยาดน้ำพร้อมบ่หยาดน้ำก็เอาเลยไหม
โดย
อ่าเพราะว่ายามเพิ่นให้พรก็หยาดน้ำก็หยาดได้เนาะ
ก็ได้นะ
อืม
บ่าวต้าเอาน้ำโดยที่เพิ่นแกะแล้วได้บ่
เด้อ เดี๋ยวอ่าบ่าวต้าไป อ่าตั้งกล้องไว้ก่อนเนาะพี่น้องอ่าเนาะเดี๋ยวบ่าวต้าสิ เอาน้ำเข้าไปก่อน
จะคนก็เพิ่งว่าง
อืม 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 มันอยากนำเนาะ
ฮะ ทำนี่แหละเจอเหตุ
มีตั้งนี่เนาะ
อนุโมทนาบุญกุศลนำพันครอบครัวแม่ออกแม่พร้อมด้วยครอบครัว มาจากบ้านที่เหนือเมืองทุกทุ่มบ้านแขวงสวรรค์เขต ได้มาถวายน้ำดื่มหกแพ็คพร้อมด้วยปัจจัยโมทนาสองร้อยบาทแม่ออกนั้น พร้อมด้วยครอบครัวมาจากบ้านที่เหนือเมืองทุกทุ่มพรโมทนาอีกหนึ่งร้อยบาท สาธุ ขอถวายสุกาและองค์พระปากข้างหลวงพ่อตั้งใจขอให้มุขลและครอบครัว ต้องประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานธุรกิจการค้าการขายต้องงานหน้าคือให้โชคหมานร่ำรวย ให้สร้างลูกทุกขึ้นสมดังปรารถนาสาธุ ภาวะอภิวา ธรรมเสริสาเมตังโสตาวัง
อยากแล้วบ่
อย่าแล้วบ่พอท้าบ่เด้อ
ตัง โสภะคะโลธรรมวะตังเส อายุวันโน สุขัง ภา ลา นันตโสตาเกนาตินา สังฆเมกมบังเกเมปาติปากตังเมตังนัสสะกังนาโครูปะกังปาติโสตาติธัมโม
โอเค
กาอานั เมตาเตโตเปตานังมุภะกะตาตาอุลาลากาลันตาคือผู้ทางมาโนปะตุนัง
ทาง กำลังตั้งใจกันยังเลิกกันนะครับ ข้าก็ขอ กล่าวนี้
ตุเมเหตุนังปะตุตังนานังปะกันเต
กันเลยกัน โอเคเนาะ อ่า
ตาธุ รับขมาแล้ว
ผูกแขน ตาผูกก่อนก็ได้
ครอบครัวเดียวกันบ่
โดย
โดย <laughs>
ไว้ดีเฮ็ดกันไว้ของคงร่องกันไว้ เรื่องห้างแข็งกล้า ประสบความสำเร็จมามาผู้กะงามโคกหมางความรวยเดินทางตลอดปลอดภัยบุญรักษาเทวดาคุ้มครองสาธุ ไทยรักษาเทวดาคุ้มครองสาธุ
อันนี้เอาไปยาน
แม่นเอาไปหยาดของกกไม้มาสมัยไปหยาดก็ได้
อ่าไป
เอาขวดกับกระเป๋าให้นี่ละ
เด้อเอาไปไว้นี่เนาะ
โอ้
อ่าไปเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ถือว่า เรียบร้อยเนาะให้สามีเพิ่น ลงมา <laughs> หยาดน้ำก่อน
ขอมาปิดห้องพร้อมด้วยครอบครัวมาจาก บ้านหนองปืนเมือง ยินดูการขมวนโมทนาต่อยอดน้ำบุญเล็ก
อืม
สิบแปดพันเก สาธุ
อ่าโอเคเนาะ
เดี๋ยว ขึ้นไป ไปรูปข้องบอตาเสียงสีเนาะ
ไปพี่น้องเอ้ย อ่าพุ่นแล้วบัดนี้ไปอ่า บูชาเอาคัน
เอาคันก่อนเนาะ
อ่าแม่นบวกเบงได้บัดนี้เนาะมาอ่ากราบมา อ่าพระเพิ่นเนาะพี่น้อง อืม อ่ะอ่าถุง อืม จับเนาะไปบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่า เออ วันนี้ก็ได้อ่า พระเนาะพี่น้องได้พระ องค์หนึ่งเนาะเพิ่นให้มาพี่น้องเอ้ยสาธุเนาะเพิ่นทั้งบ่าวสีบ่าวแสนเพิ่น
อานนท์น้อย
อ
บอกอานนท์น้อืย
ม
ไหว้พระแล้วบ่
โอ้ เอ้ยเนาะ
โอ
<laughs> โดยสบายดีสบายดี
้
ป้าโตเอารถเอาล่างพ่อไผ่พ่อเล่านี่ก็บ่าวสีจันทร์อ่ามาใหม่เนาะ แม่น อ่าอันนี้กับ แกพระบ่หรือจังได โอ้เนาะสาธุเนาะบุญนำกันเอ้าเอ้าสาพากันจดกันเขียนเลยไปเนาะอ่าสิลงไปอันบูชาเอาอันนั้นพุ่นได้บัดนี้
โอ้ลูกละ ไปหาซื้อคันหมักเบงก่อนเนาะบูชาคันหมักเบงก่อน
อืมดอกไม้ธูปเทียนบัดนี้อืมพี่น้องนี่ก็พากันมาอันซื้อดอกไม้เนาะ
ซื้อขนมเบงดอกไม้ก่อนพี่น้อง
อืม
โอ้ย
<laughs> อ่าเด้
อ่าตัวพญานาคบ่ได้เห็นบ่แม่
เอฟ ซี เพิ่นว่า
โดย
โอ้พญานาคเบิดก่อน
โอ้หมดแล้ว เสียดายเลยเนาะได้แต่พญานาคโดยเอาตัวใหญ่เนาะแม่
เอง สิบพัน
สิบนาทีอืม
นี่นี่นี่เอากับตัวนี้
เอาตัวนี้เนาะดอกดาวเรืองมัน
ตัวนั้น
ตัวไหน
เออเออเป็นมักตัวนี้เนาะสั้นแหละเอาคู่กับตัวนี้จังคือกัน
ตัวไหน
นี่นี่เออกับตัวนี้
เอออยากได้ตัวขาวแล้ว
โอ้
เอาดอกดาวเรืองมาจังถึงจังเฮือง
เออ เอาดอกดาวเรืองฉัน
กับดอกไม้เนาะ
แล้วก็ นี่เนาะมันห้าพัน
มักเบ่งดอกไม้เด้อ
เอาสองอันเพราะว่า
สองบอนบอนพญานาค
อืม อ่ามันนั่นเด้อ่าสร้างสองเบื้องเนาะ
โดย
สร้างสองเบื้อง
เท่านั้นนะแม่
ถุงสามสิบสี่สิบเนาะ
อ่าพอดีสี่สิบพันอ่าพี่ออกมาพี่บัดนี้ให้เพิ่นเข้าไปชื่อเนาะ
บ่เสี่ยงบ่เสี่ยงโชค
เสียงอยู่แล้วเนาะอืมเบิ่งเนาะพี่น้องอ่ะอ่าจับถ่าอยู่เนาะลองอ่า
เอานะแม่
ใจตกใจ
อาสิเอานี่พร้อมเนาะอืมอ่ะ
เงินมันทอนห้าพัน
เดี๋ยวอ่าลองเสี่ยงเบิ่งบุญวาสนาเนาะพี่น้องเอ๊บโดย
เด้อให้โชคให้หมาเด้อ
โดยสาธุเนาะเบิ่งซั่นพี่น้องเอ้ยเอาหกโตมีบ่นี่หาหกโตก่อนเด้อเนาะพี่น้องน่าสิบ่มีหกโตเอ้าบ่หกโตก็สองโต
เจ้า
อันนั้นห้าพันบ่ทูบ
บ่ต้า
ฮะ
ขึ้นกราบบอนพระกับคู่หนึ่งแล้วบอนพญานาคเด้ซะ
อ่าพญานาคบ่มีแล้วเนาะแต่ว่าบ่ซื้อเอาอีก
เออเพิ่นก็มีให้ไหว้ขนมเบงอยู่เด้เนาะ
แม่นมีแล้วเนาะ
อันเดี๋ยวสมีเอาเพิ่มอีกคู่หนึ่ง
อืมเดี๋ยวให้ทางสามีเพิ่นซื้อเพิ่ม
มา มาซื้อร้านนี้ก่อนพี่น้อง
เอาซั่น
มาเดี๋ยวเอาคันหมักเบงซอยแม่
<laughs> อ่ะเนาะอันนี้ไว้ไปจูดพี่น้องเอ้ย
โดย อ่าบอนพญานาคเพิ่นเนาะ
อ่ารุ่นนำกันเนาะ เอฟ ซี
กับดอกไม้อีกคู่หนึ่ง
อ่าบรรยากาศก็ดีดีมื้อนี้เนาะอ่าลมๆพี่น้องเอ้ย
เสียดายแต่ขนมเบงพญานาคเพิ่นหมดก่อนเนาะแม่อยากได้ไปกะพญา
อ่าเนาะทางบ่จิตเพิ่นก็พูดโอ้เฮ็ดหยังสิเอาโชโอ้เพิ่นก็สิเอาโชคเอาลาภกันเนาะยังยังยังบ่ได้โอ้เรียบร้อยไปแล้วเอาแพ้แม่อ่าเอาเนาะปรารถนาเอาบ่จิต
แล้วว่าบ่
อ่าเนาะไปขึ้นไปทางเทิงเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ยอืมแต่จังอ่าลงมาอ่าขอโชคขอลาภนำเพิ่นเนาะพี่น้องอ่าตามความเชื่อพี่น้องเอ้ยเนาะอืมไปไปบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิพากันไปกราบทางอ่า
พญานาคเนาะพี่น้องเอาขนมเบงกับดอกไม้เก้าธูปเก้าดอก
พญานาคเนาะพี่น้องอ่าทาง อ่าวัดอ่าทางอ่าพระขึ้นไปกราบแล้วเนาะทางอ่าพระทันใจก็ขึ้นไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย ทางพระกราบแล้วอยู่เทิงหัวแจกพุ่นเนาะก็ได้ขึ้นไปถวายน้ำกับเงิน
อ่า ก็ว่าแหละเพราะว่า
สามร้อยบาทเนาะพี่น้อง
อ่าบ่มีมือกล้องแบบให้โดยตรงพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้อ่าทุกช็อตทุกอ่ามุมเนาะ
จั่งใด แม่นแม่น
อ่าจักก็ได้จักถืออ่าธูปถือเทียนก็เลยอ่าโจ๊ะๆไปนำพี่น้องเอ้ยบางช็อตก็ได้
มือบ่ว่าง โดย
อืม
โอ๊ยบ่ต้าอยากได้รูปจักรูปแหน่นี่
โอ้ ปาโซ
<laughs> พุ่นเนาะบ่จิตเพิ่นก็
แม่นอ่าบ่มีมือกล้องบ่อ่าไปเดี๋ยวเนาะอยากได้จะรูปก็จะไปถ่ายให้นี่อ่า
<laughs> สร้างน้อย <laughs>
เนาะให้ ให้ทั้งสามีแล้วก็บ่าวจิต
ว่าเนาะ เอากล้องลงบ่ โดย
อ่าให้เข้ากล้องกับบ่าวจิตก่อนว่าซั่นไปเนาะหลังจากถ่ายรูปแล้วก็มาพี่โตบัดนี้พี่น้องเอ้ย <sighs> ว่าก็มื้อนี้ก็อ่าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ยอ่า
แม่นบรรยากาศคือแบบว่าทั้งลมทั้งฝนนะพี่น้องมีฝนปรอยๆเนาะแล้วก็ลมแรง
แม่น ทั้งลมทั้งฝนอ่ายี่ๆอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
ก็เสียงลมก็อาจสิอ่ารบกวนแน่เนาะก็สิเข้าไมค์แน่
แม่นๆๆ
ก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้อง
โดย
เนื่องจากว่าโดนโดนๆเทื่อเนาะจังได้อ่าแบบว่ามาอ่าพบพ้อกันแบบพบหน้าพบตาทั้งครอบครัวสินะ
โดย
เพราะว่าทางบ่าวแสนเพิ่นก็มาทั้งครอบครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะบ่าวต้าก็เอิ้นว่ามาครอบครัวได้ได้บัดนี้เนาะเออ
โดย
<laughs> เสียทีแต่ว่ายังบ่มีอะเอาแง่เอาแง่
โอ๊ย <laughs> ใจเย็นเนาะ
<laughs> ใจเย็นๆว่าซั่น
โดยโอ้พี่น้องมาใกล้หนองน้ำแฮ่งแบบลมเย็นแรงพี่น้องหนาวเดะ
อ่า แม่นลมเย็นเลยแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
อ๋อนี่พี่น้ององค์พญานาคเนาะใหญ่พี่น้องเอ้ยฮะให้ทางสามีเพิ่นขึ้นไปกราบไหว้ก่อนอืม
พญานาค โดย ฝนก็ปรอยๆเลยเนาะบ่าวต้าเนาะ
แม่น ต่างอ่าผู้คนมาอ่า
โอ้เพิ่นมีสมโภชพระนำบ่พี่น้อง
ขอพรกราบไหว้หลายเนาะ
โดยโอ้วันที่ยี่สิบสี่ธันวาอันนี้เป็นเดือนหนึ่งแล้วเนาะ
แม่นอันผ่านมาแล้วเพราะว่าเพิ่นสมโภชในอ่าช่วงปีใหม่
โอ้นั่นน่ะสิเป็นอันงานเก่าเพิ่น โดย
มื้อนี้ทางบ่าวต้าเนาะก็ได้อ่ามามาบะพี่น้องเอ้ยอ่าบ่าวต้าเว้าตามตรงเลยเนาะอ่ามาทางอ่าวัดอ่าพระทันใจเนาะก็บ่เคยอ่าบะจักเทื่อพี่น้องมีแต่มากราบไหว้ขอพรอ่าซื่อๆเนาะมื้อนี้ก็ <laughs> เลยอยากลองบะเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะก็อยากได้อ่าในสิ่งที่ว่าบ่ทันได้บ่ทันมีเนาะพี่น้องฮะปรารถนาเอาให้ทางสามีเพิ่นอ่ากราบไหว้ก่อนเนาะเดี๋ยวบ่าวต้าก็อ่าสิอ่าตั้งกล้องไว้ก็สิอ่าขึ้นไปอ่ากราบมาขอพรก่อนเด้อเนาะพี่น้องเนาะอืม
บ่ตะดอกไม้ปักพุ่นบ่หรือว่าปะเลย
หึ อ่า
ปะแบบนี้ได้บ่
ป้า เออนี่เนาะอ่าป้าใส่คือ
แล้วเนาะใส่ขันหมากเบง
อ่าก็แม่นแม่นแม่น <laughs> อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยแล้วแหละเนาะก็อ่าเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าเลาะเบิ่งเลาะชมรอบๆนำกันพี่น้องเอ้ยป้าลมแท้นี่เนาะลมเข้าไม้ดังกุ๊กๆแล้วพี่น้องเอ้ย
ลมแรงขนาดเนาะบ่ตา
อืม มื้อนี้
ก่อนตู้
โอ้เอามาซะก็มีเพิ่นให้เงินมาป้อนตู้พี่น้องอ้าวเนาะดีมีแฮงอ่าพบพ้อแต่สิ่งดีๆมีแต่สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตร่ำรวยร่ำรวยสาธุเนาะอือน้องเพิ่นก็มากราบไหว้คือกัน
บ่ตาถ่ายรูปให้แหน่
ฮะ
ถ่ายรูปให้แหน่
อ่า เนาะแต่มันก็อยากอ่าสะท้อนแสงเด้เนาะอืมมาได้อยู่ดอกถ่ายรูปให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องหลังจากถ่ายรูปแล้วก็สิมาเลาะเบิ่งนี่ต่อเอ้าบ่คำเพิ่นสบายดีบ่คำ
แจ้งอยู่บ่ ย้อนแสงบ่
โอ้ยสบาย
อ่าจังไดมาจังนี่
โอ้สบายดี
อ่ามาเบิ่งบรรยากาศ
ว้าย
รีวิวไอ้
เดี๋ยวสิมาซิด
ชมวิววะ
เย็นๆดี
เดี๋ยวสิมาซิดเบ็ดนะเนาะบ่ได้เด้
ชมวิวพี่น้อง
<laughs> อ่าตอนนี้จักโมงแล้ว
ตอนนี้ก็บ่ายก็บ่ายสองแล้ว
อ่าจะบ่ายสองโมงแล้วเนาะไปซั่นอ่าหาเลาะอ่าเบิ่งให้มันรอบมันทั่วแล้วก็
เมื่อบ่
อ่ากลับบ้านกลับซองหรือว่าไปเวียกไปงานต่อพี่น้องเอ้ย
สิได้กลับแล้วเนาะ ทางนั้นก็สิเป็นอ่าหัวแจกบ่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นอันนั้นกุฏิยาพ่อเพิ่น
แม่นๆอ่าบ่อนกุฏิพักอ่าสงฆ์แม่นบ่อ่าบ่าวต้าเว้าถูกอยู่บ่
โดยน่าสิแม่นเนาะ พ่อตาอยากลงไปก้องพญานาคเลย
<laughs> โอ้ยเนาะบ่ไปก็อย่าเนาะพี่น้องหมู่คู่บ่ได้มาไปๆๆ
เด้เนาะบ่บ่ได้มาจั่งใดเขาเจ้ากำลังมาอยู่
โอ้เพิ่นกำลังกำลังมาบ่
แม่เขาบ่แซนกำลังมาเนาะ
แม่นๆเอ้าจ้ะอยากลงก็ลงเนาะพี่น้องให้สามี
เดี๋ยวลงไปก้องพญานาคก่อน คือซาเมเองนะเว้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยคือเชื่อทางพญานาคนะพี่น้องเพราะว่าตัวเองเกิดทางปีพญานาคแล้วก็แบบอยากสัมผัสกับรูปปั้นเพิ่นรู้สึกว่าแบบจั่งใดถ้าได้มาฮอดมาถึงนั้นต้องได้สัมผัสกับพรขอพรจากโตเพิ่นหั้นนะพี่น้อง
อืม เอาอันนี้ก็ บ่ติบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเพราะว่าแล้วแต่
แม่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าใจศรัทธาพี่น้องเอ้ยแล้วแต่เราอยากอ่านกอ่าอยากนบอยากกราบอยากไหว้เนาะก็
แม่น แม่น
นี่ก็ความเชื่อส่วนบุคคลพี่น้อง
เนี่ยเพิ่นก็สิเป็นหินทางลงแบบนี้เนาะพี่น้อง
อืม แม่น อาโตเนาะดอกไม้
โอ้ เพิ่นประดับด้วยดอกไม้ ตั้งออกดอกแบบนี้เองบ่เนาะบ่ตะ
แบบมี ฮะ
ออกดอกจากต้นเองเลยแม่นบ่
บ่แล
แล้วมัน้ปลูกเอาอ๋อนี่เป็นดอกกล้วยไม้
วเนาะ เพิ่นเสียบใส่ซื่อ เพิ่นเสียบใส่ซื่อๆเออเพิ่นเสียบใส่ให้มันคือซื่อๆเนาะ
โอ้ นึกว่าเกิดเองจากอันนี้เลยนะ
บ่แม่นดอกอ่าที่เกิดขึ้นเองได้นี่
จากน้องสัก
ลองดึงเบิ่งก่อนเด้อซะเพื่อ
ความชัวร์
อ่าอันนี้อ่าแม่นอหลีเนาะพี่น้องเพิ่นมาหนีบใส่ซื่ออ่าพิสูจน์เบิ่งว่ามันมันเกิดขึ้นเองบ่ว่าแล้วแม่นเพิ่นมาหนีบใส่แม่นดอกไม้อ่าแท้เฮาแหละเนาะเป็นกล้วยไม้บ่าวจิตเคยเข้ามาแล้วบ่นี่อ่าอ๋อบ่าวจิตก็เคยเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยให้สามีเพิ่นขอพรก่อนเนาะเอ้าใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดคือมีชีวิตอีหลีเนาะบ่ตาแบบ
เอาเนาะ
องค์ใหญ่แฮงหั้นนะพญานาคสององค์เพิ่นปั้นแบบ
อ่าเพิ่นก็ปั้นเพื่อแบบอยากให้มันแบบ
คือแฮงหั้นนะ
จั่งใดคือมีชีวิตชีวา
แม่น
คือให้มีอ่าจิตสัมผัสแม่นบ่อ่า
เฮ็ดแบบ แม่นที่สัมผัสได้คือแบบเพิ่นมี
อ่าแบบจะคือแบบตัวจริงหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็
ชีวิตอีหลีให้แบบให้ เราได้ศรัทธาหั้นนะพี่น้อง
อ่าบ่ตาก็บ่ช่างสิว่าบ่ช่างสิบรรยายพี่น้องเอ้ยอืมสามีนี่เกิดปีพญานาคเนาะ
โดย แม่นเกิดปีพญานาคเจ็ดหัวเลยพี่น้อง
อ่าส่วน ส่วนบ่ต้านี่เกิดปีเสือพี่น้องเอ้ยปีขานเนาะ
ปีมะโรงเนาะสามี
อ่าสามีเกิดปีมะโรงบ่ต้าเกิดปีขานวันอังคารเดือนหนึ่งพี่น้อง
โดย วันเสาร์เนาะสามีวันเสาร์
อ่าส่วนสามีเกิดวันเสาร์เดือนเจ็ดเนาะ
แม่น
อืม
กรกฎ
ก็แต่บางตำราบางหยังเพิ่นก็ว่าดื้อเพิ่นว่าเนาะในสองวันนี้เป็นวันแข่งคือกันเพิ่นว่านะตีกันดุอยู่ได้แต่ยังน้อยก็ได้
หัวแข็งคือกันเนาะพี่น้อง
<laughs> แต่ก็เอาเนาะพ่อแม่พี่น้องสิ่งใดที่ว่าเฮารู้แล้วเฮาก็ปรับปรุงเอาพี่น้องเนาะบ่แม่นสิว่าโอ้ยเพิ่นเว้าว่าบ่ถือกันบ่เข้ากันแฮ่งสิไปเฮ็ดได้แฮ่งบ่ได้แล้วเนาะ <laughs> อืมพูดพี่น้องเนี่ยสามีเพิ่นมีครอบครัวพวกนี้อันนู้นน้อยนั่นพวกนี้
มาครบทีมกันแล้วเนาะ <laughs> เฮ็ดคือจับปูใส่กระด้งแหละพี่น้อง <laughs> เพิ่นพาลูกเพิ่นมานำเนาะลูกๆของอันบ่าวแสนแล้วก็บ่าวเผย
อ่า <laughs> โอ้ทางบ่าวเผยก็อุ้มอยู่ บ่าวแสนก็อุ้มอยู่
จิน้อยบ่าวต้าก็ได้ไล่จับคือบ่าวแสนหั้นแหละเนาะ
ได้ฉันพร้อม
<laughs> ยัง
<laughs>
ยังก่อนเนาะมื้อนี้มาทำบุญก่อนพี่น้องอย่าฟ้าวเว้า
ถ้ามันอ่าได้ง่ายได้ดายเลี้ยงง่ายเลี้ยงดายถ้ามีเพียบพร้อมแล้วก็อ่าอยากมีเบิดทุกคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะลูก
ตอนนี้เราก็ยังบ่พร้อมเนาะสร้างสากันก่อน
เต้าอะนะลูกน้อยอืมมีครอบครัวเนาะพูนทางบ่อคำก็ไป
เลาะชมวิวเนาะทางนั้น
พูน น้องเอ้ยเบิ่งเนาะพูนเอ้าไปไปยืน
<laughs> ชมวิว
เพิ่นแล้วเพิ่นก็ได้ไปไปบ่เฮาก็
อ้าวอันนั้นเป็น
ไปจ้ะเนาะพี่น้องต่อไป
พระเนาะ
อ่ารอบๆเบิ่งเบิดนี่
โอ้หมากม่วงเพิ่นต้นเตี้ยๆก็เป็นเนาะ
นี่หมากม่วงเตี้ยได้นี่
หมากม่วงที่เขาเจ้าตอนกิ่งเด้
เออหมากม่วงเตี้ย อ่า อ่าตอนมาบะนะเพิ่นเพิ่นบ่ได้อ่านเพิ่นว่าเพราะว่า
อากาศร่มรื่น แม่นตอนบ้านเราสิใส่เจี้ยใส่ขันใส่เงินแล้วก็ขึ้น
แม่น แบบมีแต่เฮานะ
อธิษฐานเอา
อธิษฐานเอาพี่น้องเอ้ย
ตอนแก้ยาพ่อเพิ่นจั่งสิ
แม่นตอนแก้นี่แบบว่าเฮาสำเร็จแล้วนะเฮาก็
แม่นเพิ่นจึงสิแก้บะให้
เพิ่น แม่นเพิ่นก็เลยอ่านเพราะว่าบาง
เอาหมากไม้ขนมเบงมาถวาย
บางคำบางที่เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้จักเว้าจักแก้ซี้นะตอนบะนี่บะได้เพราะว่าเฮา
โดย บะได้
อธิษฐานเฮานุบเฮาหยังเอาโลดพี่น้องเอ้ยอืมเนาะอ่าจั่งใดบ่คำฮู้ฮู้รู้สึกดีเนาะเข้ามาในวัดในวาเนาะแบบว่าโล่งๆอะนะ
สบายอกสบายใจว่าแต่
แม่นแม่น
เย็นร่มรื่น
อ่าบ่าวบ่าวบ่าวต้าได้อ่าพระองค์หนึ่งเด้
ไม่ใช่ว่าตา
นี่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 
ขอเบิ่งหน่อยว่าว่าตา
นี่เนาะพี่น้อง
ยาพ่อเพิ่นให้มาเนาะ
อ่า
เป็นของที่ระลึก
สม สมปรารถนาเพิ่นว่าพระทันใจเนาะสาธุเนาะอ่าเพิ่นให้มาโอ้นี่อันนี้เพิ่นเอิ้นพระหยังเด้นี่เนาะเพราะว่าแต่ละแต่ละแต่ละพระแต่ละองค์นี่ก็มีมีชื่อเด้เนาะถ้าผู้ใดแบบ
แม่นมีชื่อความหมายของเพิ่นเนาะ
อ่าศึกษาเบิ่งทางด้านอ่าพระหรือว่าเครื่องรางเนาะอืมไปเนาะบ่าวคำเลาะมาทางนี้แหละบ่าวต้าก็ได้เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเลขเนาะที่บ่าวต้าจูดเบิ่งในธูปมันพี่น้องเอ้ย
ทางด้านธรรมเพิ่นหั้นเนาะ บ่แม่นอันใหม่หมดแล้วบ่
<laughs> เออ ว่าผู้ใดเนาะสิเฮงๆบ่าวต้ามาสู้ก่อนๆนั่นถูกถูกน้ำหลายคนอยู่เด้เนาะพี่น้อง
ตรงๆเลยแม่นบ่
ออกอ่าสามโตเป๊ะเลยในธูปนั่นพี่น้องเอ้ยป๊อว่ะอ่าเพราะแล้วก็บาทมันพี่น้องเนาะคือเพิ่นเว้าแหละได้กะอ่าบ่ให้ยามเนาะหรือว่าบ่ได้ก็บ่ให้ลาบบ่
ช่วงติ จังว่าเนาะเจ้าแม่บ่ค่อยลิ้นหวยลิ้นเลข
อ่า การเลขการเบอร์นี่ก็บ่แม่นว่าอ่าเว้าดอกพี่น้องเอ้ยก็ถ้าแบบติดนี่ก็ <laughs> โอ้อันตรายอยู่แต่ก็ซื้อพอเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนี่แหละ
พอมีความหวังพอมีแนวลุ้นแนวเสี่ยงเนาะพี่น้อง
แม่นเพราะว่าบ่าวต้าเองก็เป็นผู้หนึ่งนะที่ว่ามักเสี่ยงดวงพี่น้องเอ้ยอืมโอ้มาตอนนั้นน่ะมีกระรอกพร้อมพี่น้องมีกระรอกมีกระเล็นเนาะจิกจิกจกจักอยู่แถวกกโพนอ่าทางนั้นเป็นนกยูงเนาะทางนั้นเพิ่นขังนกยูงไว้ขังนกยูงขังไก่ขังไก่น้อยอ่ามาบัดนี้ต้นหมอกต้นไม้เนาะเพิ่นปลูกหลายเนาะเป็นต้นดูต้นหยังเพิ่นเอามาปลูก
ศาลาร่มเย็น แม่น ทั้งเบี้ยไม้ที่เพิ่นไว้เอประดับเนาะ
แม่นอ่ามีโอกาสพี่น้องเอ้ยถ้าอยากไปอ่าทางท่าแขกพู้นแหละไปเบิ่งไปชมทางมันหยังทับแอ่นบ่
แม่น อยากไปถ้ำแอ่นพี่น้องอยากไปถ้ำแอ่นถ้ำฝรั่งเนาะ
อืม ก็ถ้าว่าไปทับแอ่นนี่มันต้องไปแต่เช้าแน่
แล้วก็มีถ้ำพระพี่น้องทางทางท่าแขกนี่ก็มีบ่อนท่องเที่ยวหลายบ่อนนะ
โอ้เนาะเอิ้มพี่น้องเอ้ย ถ้ำแอ่นถ้ำพระเนาะ
แม่น
อ่าเพราะว่าถ้าขี่รถจักรไปบ่ไหวพี่น้องมันไกลเนาะอืมไกล
ผา ไกลเนาะพี่น้องระยะทางนี่ก็บ่แม่นใกล้ๆไกลพอสมควรเลย
แม่นๆไกลพอสมควรหั้นนะก็มื้อนี้ก็อ่าได้ อ่ามาอ่าฮอดมาถึงเนาะก็ถือว่าบุญฮอดยอดถึงละ ไปมาอ่าเบิ่งมาชมอยู่นี่พี่น้องเอ้ย อ่าธูปที่โตที่บ่าวต้าจุดไว้อยู่ไสเนาะ โอ้นั่นเด้พี่น้องเอ้ย นั่นเนาะพี่น้องเนาะ
เลขหยังนะ
อืมเบิ่งเดี๋ยวบ่าวต้าสิถ่ายรูป อ่าไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะ นี่เนาะพี่น้องนี่คือดอกที่สองพี่น้องเอ้ย เนาะอ่า <laughs> อีอ่าไปบัดนี้เนาะพี่น้อง ก็ถือว่าอ่าคลิปนี้ก็คือสิอ่าประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องฮะเดี๋ยวสิถ่ายอ่ารูปมาอยู่ อ่าหน้าวัดนี่ก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
ฝนตกเลยพี่น้อง
อ่าฝนตกแล้วเนาะมามามาเข้ามาพี่ อ่าสิถ่ายรูปให้งามๆนี่ ได้ย้อนแสงเด้เนาะถ้าบ่ออกวิดแสงรีปะออกไปวิดแสงพุ่นเนาะโอเคบัดนี้เนาะพี่น้อง <laughs> คือนี่ก็หยุดพักกันถ่ายรูปพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าอ่าแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ อ่าเข้ามาวัดมาว่าก็อ่ารู้สึกว่าสบายใจว่าซั่นเอ้าอ๋อจังได๋สามีบัดนี้ <laughs> ไปหาเด็ดหาย่อยอิหยังบัดนี้
ก็ <chuckles> หาโลดใบตอกใบไม้เด่นให้พี่น้อง
อืมเนาะเอ้าจังใดก็จบคลิปเด้อเนาะบัดนี้ฝนแฮงตกปล่อยๆอยู่
แม่นฝนก็เริ่มปรอยลงมาเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ทั้งลมทั้งฝนเลย
จ้าจ้าเนาะอ่าจังใดก็ อ่าคือสิได้ขอตัวจบคลิปเนาะก็สิให้ทางสามีให้จังใดเว้าให้พรให้หยังกับอ่าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก่อนว่าซั่นเนื่องในโอกาสปีใหม่อยู่
โดย ให้ก็เป็นพระแท้บ่และให้พร
เนาะเอ้าเอาว่าเลยบัดนี้
อ่า โดยเนาะท้ายนี้ก็อยากขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะที่เข้ามาติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจทางบ่าวต้าแล้วก็สามีเองเนาะมื้อนี้ก็พามาทำบุญนำกันเนาะจั่งใดก็ขอให้พรใดอันประเสริฐก็ขอให้เกิดแก่ท่านเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะเงินไหลทองกองไหลมาเด้อเนาะจั่งใดก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเบิดสุผู้สุคนเนาะ
โดยเนาะพี่น้องสาธุเนาะพี่น้องเนาะบ่าวต้าเองก็คือกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยปีใหม่นี้เนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะทุกทุกท่านทุกๆคนจงมีอ่าโชคมีลาภเด้อเนาะขอให้มีแต่สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตอ่าครอบครัวพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อ่าลุงป้าอาอาเบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยก็ถือว่ามื้อนี้ก็เป็นวันพระวันศีลพอดีเนาะสามีอ่าเพราะว่าเนื่องในโอกาสปีใหม่ทางบ่าวต้าเองก็ยังอ่าจังใดบ่ได้ตอบอ่าผู้ที่ว่าเพิ่นอ่าทักมาหรือว่าส่งมาให้กำลังใจแล้วก็ส่งพรปีใหม่ให้ก็อ่าก็คืออยากอวยพรให้เบิดสุผู้สุคนนั่นแหละเนาะพี่น้องถ้าว่าตอบบ่ทั่วบ่ทันก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนั้นมันก็ถือกับมื้องานแต่งบ่าวต้านี่พี่น้องเอ้ย
โดย โดย โดย
เนาะเจ้าเอาสบายดีเนาะสามีเนาะเจ้าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะบ๊ายบายโดยเนาะพี่น้องไปบัดนี้เมื่อละบัดนี้พี่น้องเนาะ
สบายดี
โดยสบายดีเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบายพี่น้องไปฝนตกแล้วบัดนี้โอ้ย